พี่น้องกับสวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้ามีกับบรรยากาศยามแลงคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง มันก็ฮ้อนมาหลายมื้อเนาะ สองสามมื้อแล้วเด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นทรงอากาศเย็นๆนะพี่น้องจ้าอันเมื่อวานนี่เฮาได้พาไปถ่ายเบิ่งย้วนร้านข้าวแล้วเด้อพี่น้องหลัง หลังจากหลังจากที่เฮาบ่ได้ถ่ายลงคลิปโดนพี่น้องก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อจ้า เสียมันซักเบิดแล้วเลยบ่ได้ใส่เสียซับพี่น้อง อัน แต่ก่อนอันอันเฮ็ดร้านเขานี่เขาสิใส่อัน เอาจับมันมาเข้าคอคลิป <laughs> แต่ก่อนเฮ็ดร้านเขาเด้อพี่น้องจ๋าเพิ่นสิเอาเอาขี้งัวขี้ควายนี่เอามันผสมกับดินแล้วก็เหยียบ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 แล้วก็เฮ็ดถูไปน้ำอันน้ำพื้นเด้อจ้าคล้ายๆว่าอันเอิ้นง่ายๆคือฉาบปูนล่ะจ้าพี่น้องคือเทปูนนั่นล่ะแต่ว่านี่เขาสิใส่เป็นอัน เป็นขี้งัวขี้ควายเนาะพี่น้องเฮ็ดร้านเขาแล้วแต่ก่อนนี่สิบ่มีรถสีรถหยังรถเกี่ยวเด้พี่น้องไปนอนนานี่อยู่เป็นเดือนสองเดือนพุ่นเด้พี่น้องจ๋าก่อนที่สิ ได้เข้าขึ้นมาบ้านเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างเดี๋ยวทัดดาวสิพาไปย่างเล่นบรรยากาศแลงๆมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวตามกันไปเลยจ้ามาจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยมาเล่นออกกำลังกายเนาะจ้าพี่น้องจ๋านี่ก็ไผแน่อยู่มื้อนี้อากาศเย็นก็สิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องหลังจากแล้วเวียกแล้วงานเนาะพี่น้องก็สิพามาย่างเบิ่งการเล่นการหยังการใช้ชีวิตประจำวันแหละพี่น้องเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งการตากข้าวก็สิพาถ่ายเบิ่งเบิดแหละเนาะพี่น้อง
โอ้ตอนนั้นเห็นไส้ตอนนั้นเห็นไส้สีสีฟ้าแล้วก็เต้นถือห่วงเขา
ใส่หยัง ห้องเข่าหรืออันนี้หยัง ห้องเข่าหรือกระทง
เห็นหอดไปร้อยกระทงเห็นหอดตอนไปร้อยกระทง
เอาเอามันออกกล้อง พยายามบอกกล้อง เอาหันมา ตาม เอาหันมาก้อนนี่ไหม เนี่ยมันได้ออกกล้อง พี่น้องบรรยากาศยามแลงโอ้ยหันว่าพอแต่ค่ำลงมาแล้วก็แสงก็สิเบิดโลดพี่น้องก็สิเฮ็ดหยังวันถ่ายคลิปถ่ายหยังก็เลยสิบ่ทันเนาะพี่น้องจ้า เอาหยังอีกค่ะนี่ เหลือมเห็น เจ๊เหลือมเห็นนี่โผล่นี่ พี่น้องอันนี้เขาก็เอื้อนกันว่าเล่นนั่น ดึกบักหุ่น
ดาวกระจาย
ฮะ
ดาวกระจาย
ดาวกระจายติเอาสมัยนี้กับสมัย
เออ บอพวกลาเล่น
สมัย
ลูกควาง
สมัยก่อนเอื้อนว่าเล่นบักอันดึกหุ่นเด้อพี่น้อง
โอ้
โอ้คืออิดดูเถอะ
ไปเอาจักรยานหนอยายโยนแหง โอ้นี่เจ้าเอ๊ะใครไม่ได้
พี่น้อง
โอ้โห
อาจจะเห็นฉากเด็ดว่าจ้าพี่น้องจ้า
เห็นอยู่
ฮะ
เห็นอยู่สี่นาทีแล้ว
มันได้สิบปุ่นนะ พี่น้องบรรยากาศมวนเฮฮาปาร์ตี้จ้าพี่น้องกะมื้อนี้ก็สิพาเบิ่งมันอันย่างเล่น
โอ
บรรยากาศ relax relax ล่ะพี่น้องเพราะว่ากัน
้
อันนี้ก็สิเป็นถุงอันนี้เด้อพี่น้องถุงอันใส่ของเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นฝากมาเพิ่นนั่น สิให้เอาไปให้อัน
โอ้ยเร็ว
คนหูจักแหละจ้าพี่น้องแต่ว่าบ่ต้องเว้าฮอดเรื่องถุงดอกพี่น้อง
เอาโอน
เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งข้าวเพิ่นตากเนาะพี่น้องมา
เอา
พี่น้องจ้าอันนี้ก็เป็นดอกชบาเด้อจ้าพี่น้องนี่อันนี้เอิ้นว่าดอกชบาจ้าพี่น้อง
เนี่ยดอก
นี่ล่ะจ้าบรรยากาศยามแลงๆจังใดก็จะฟ้าวอั่นเบื่อฟ้าวนายกันเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ทัดดาวสิถ่ายคลิปรวมเป็นเป็นคลิปรวมเด้อจ้าพี่น้องสิพาถ่ายรวมให้เบิ่งล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านข้าวกันเลยจ้าตามมาเลย นี่ละจ้าพี่น้องอันทัดดาวก็สิพาอั่นมาเบิ่งอันเห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นอันเพิ่นตากข้าวเด้อจ้าพี่น้องก็เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็สิเอามาตากไว้จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องนี่ก็สิตากจนมันแห้งพู้นเนาะพี่น้องคันแม่นแดดดีก็สิประมาณนั่นแค่สองสามแดดบ่เกินนี้เนาะจ้าพี่น้องอันนางอันอยู่ข้างหลังทัดดาวนี่ก็สิเป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นข้าวเหนียวเด้อพี่น้องสิเบิ่งจั่งใดว่าติว่าเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าข้าวเจ้านี่เขาสิออกเป็นสีเหลืองนวลๆเด้อจ้าพี่น้องข้าวเหนียวนี่สิออกเป็นสีแบบว่า สีเหลืองเข้มเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้ากะก็สิคงสิฮู้กันอยู่เนาะพี่น้องแต่ก่อนนี่อันเพิ่นสิบ่มีเป็นผาจั่งซี้เด้พี่น้องตากข้าวเพิ่นสิบ่มีเป็นผ้าลานเป็นอัน เอามาปูจั่งซี้เด้พี่น้องก็สิใช้คือจั่งแบบว่าทัดดาวบอกไปแล้วเนาะตั้งแต่ตอนเริ่มเติมเริ่มเปิดคลิปแล้วจ้าพี่น้องก็สิใช้ขี้งัวขี้ควายนี่แหละจ้าพี่น้องเพิ่นก็สิเตรียมสถานที่ทางหยอกทางหญ้าออกแล้วก็สิเอาขี้งัวขี้ควายนี่ขนแก่ไปนาพุ่นเนาะพี่น้องแล้วก็เอามาเหยียบผสมกับดินแล้วก็สิเฮ็ดเป็นลานตากข้าวล่ะจ้าพี่น้องจ้าสิบ่มีผ้าเขียวแบบจั่งซี้ดอกแต่กี้นะ แล้วกันใส่ตีเอาเด้พี่น้องระบบตีเนาะก็สิเป็นเป็นไม้เป็นตัดไม้สองอันประมาณกำพอดีมือนี่แหละจ้าพี่น้องแล้วก็สิมัดเสือกไว้เด้แล้วก็อัน เอามัน
ไหม
ก็จักสิอธิบายจั่งใดเนาะมันก็ <laughs> อธิบายให้ฟังบ่ถูกเนาะเขาสิใส่อัน
เห็นเขาแบบเนี้ย เขาเอาตากไปมา
ใส่เตียวเด้พี่น้องอยู่เป็นแรมเดือนเดือนสองเดือนพุ่นเด้หั้นผู้ใด
กูมาเอาม้าเม็ดนึงแล้วก็เฝ้ากัดแล้วก็
ทงนาใหญ่ข้าวหลายจั่งซี้ก็เป็น
กิน เข้าไปเลย นั่นคือเหนียวเหนียวนี่คือเหนียว
แรมสามเดือนก็ยังมีเด้พี่น้อง
อันนั้นเขาเจ้านี่ก็
ตีข้าวเอาเด้สิบ่
เจ้า บอก
อันนี้ข้าว
มีการ
ไอ้เขา
เจ้า
สีการหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าข้าวกว่าแต่สิได้แต่ละ
เจ้า ข้างหลังเจ๊ก็เป็น
ช็อตแต่ละอัน กระสอบนี่มันก็ยากเด้พี่น้องข้าวน้ำซ้ำปลาแต่ปานนั้นก็กิโลละห้าบาทพี่น้องเอ้ยมาม่าก็แพงกว่าข้าวเนาะ คันแม่นอั่นผู้ขา มีข้าวหลายนี่ผู้ขาสิบ่อั่นเอาไปขายง้อโรงสีเด้อพี่น้องก็สิอั่นสีมาแล้วก็เอามาขายเอาเนาะพี่น้องใส่ถุงหรือว่าเฮ็ดสั่งเป็นกิโลแล้วก็ขายเนาะพี่น้องเอาแบบว่า คนนั่นบริโภคเพิ่นอยู่ได้เฮาอยู่ได้จั่งซี้นะจ้ะพี่น้องก็พึ่งพาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องรัฐบาลซุมื้อนี้ก็จักแม่นหยังบุ เว้าแล้วก็สิสูนนี่ล่ะจ้าพี่น้องอั่นบรรยากาศยามแลงๆเนาะก็สิพามาเบิ่งเป็นข้าวตากข้าวตากหยังสีขึ้นมาแล้วเพื่อที่สิบ่ให้มีความมัน ความอับความชื้นเด้พี่น้องจ๋านี่ก็สิเป็นข้าวเจ้าเนาะใส่รถเกี่ยวเอามันก็สิต้องได้ตากประมาณ สามสี่ แดดพู้นล่ะคันแดดมันแรงเนาะพี่น้องอันนี้มันกัน คิดว่าสิแห้งไวอยู่ดอกเพราะว่าแดดมันก็ร้อนเนาะพี่น้องอัน สามสี่ มื้อมานี่ร้อนอบอ้าวฝนสิตกก็บ่ตกหรือจั่งใดก็บ่จักดอกพี่น้องจ๋าแต่ว่าอันถ้าดาวสิพามาเบิ่งบรรยากาศจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ ข้าวน้ำซ้ำปลาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศก็สิเป็นถ่ายคลิปรวมให้เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆเนาะพี่น้องก็สิบ่ได้เป็นคลิปที่แบบว่า เป็นคลิปจัดหนักเนาะพี่น้องมื้อนี้นะพี่น้องจ๋าก็คือจั่งอันทัดดาวบอกล่ะจ้าพี่น้องหันมื้อใดเมื่อยหรือว่ามื้อใดมีเวียกหลายจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยได้มีอั่น เวลาค่อยได้ลงคลิปดอกจ้าพี่น้อง ฮะ
เจ็ดนาที
บ่จะได้เก็บ <laughs> จ้าพี่น้องจ้าอันนางอยู่นี่ก็สิเป็นวัดเด้พี่น้องก็สิเป็นนั่นร้านตากข้าวเป็นนั่น ที่เพิ่นนั่นชาวบ้าน
แปดแล้ว
ชาวบ้านเฮาเนี่ยแหละจ้าพี่น้องเอามาตากอยู่วัดเนาะพี่น้องก็สิมีการแบบว่ามาขอสถานที่ใช้ในการตากข้าวก็คือขอหลวงพ่อล่ะจ้าพี่น้องขออนุญาตหลวงพ่อเนาะแล้วก็สิเอาข้าวมาตากเกี่ยวแล้วก็มาตากหรือว่าหั้นผู้ใดที่บ้าน มีอั่นพื้นที่กว้างอยู่นำบ้านจั่งซี้ก็สิตากอยู่บ้านไผบ้านมันแต่ส่วนมากก็สิตากอยู่นำที่สาธารณะประโยชน์จั่งซี้ล่ะพี่น้องอาจจะเป็นที่วัดที่โรงเรียนหรือว่าถนนหนทางซุมื้อนี้ก็บ่นิยมแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าก็ออกข่าวหลายเนาะห่าลางเที่ยอั่น ซุมื้อนี้โจรมันก็หลายเนาะก็ทั้งปล้นกันขโมยกันอิหยังจั่งซี้เนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้หลายอย่างล่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ทัดดาวก็บ่มีอิหยังมาฝากหลายเด้พี่น้องจ๋าก็เป็นคลิปรวมคลิปพามาย่างเล่นเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆแล้วก็พามาเบิ่งอั่นการตากข้าวนี่ล่ะจ้าพี่น้องแต่ว่าอั่น อันมื้อใดว่างทัดดาวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องพาไปเบิ่งอันการอันที่เพิ่นสีข้าวน่ะเพิ่นสีจั่งใดจ้ะพี่น้องเด้ออันสิหาเบิ่งพาอั่นหาเบิ่งการตีแบบสมัยแต่กี้น่ะมันก็บ่มีแล้วเนาะที่แบบว่าสิมาเฮ็ดลานเป็นอันลานดินลานขี้งัวขี้ควายแล้วก็ใช้ไม้ตีเอาน่ะพี่น้องก็คือสิบ่มีแล้วล่ะอันอย่างโบราณสุดก็สิแค่อั่นเอารถสีเอาเนาะเกี่ยวแล้วก็อั่นเอารถมาสีบ่แม่นอั่นรถเกี่ยวอั่นเกี่ยวแล้วสีพร้อมเด้พี่น้องมันสิมีระบบอั่นรถที่แบบว่าอั่นสีข้าวโดยเฉพาะนะสีออกจากอั่นฟ้อนข้าวที่ว่าเราเกี่ยวแล้วนะพี่น้องจ๋าพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาติดตามหรือว่าเข้ามารับชมกันซอยเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องโดยการรับชมคลิปแล้วก็ติดตามกดกดติดตามทางช่องทัดดาวสาวบ้านนากดไลค์กดแชร์ซอยเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าทัดดาวก็เป็นนั่นช่องที่แบบว่าช่องเฮ็ดขึ้นมาช่องที่เฮ็ดขึ้นมาคนเดียวเนาะพี่น้องก็บ่มีช่องอันช่องหมู่หรือว่าช่องแม่
ข้าวเหนียว มึงเคยเป็นบอกไหม
ที่คอยผลักดันเนาะก็หมายถึงว่าเว้าง่ายๆเลยคือว่าคนที่เขาดังแล้วนะ
แบบเนี้ย เคย เอาหยิบมากินแบบเนี้ย
ทัดดาวก็บ่ได้มี
เคย แม่
มีหมู่อยู่ระดับนั้นเพราะว่าเฮาเฮ็ดขึ้นมากับ
ปิด
ฝีมือด้วยลำแข้งของเฮาเองจ้ะพี่น้องจ้าท้ายที่สุดนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย